มาฟังพระไตรปิฎกแล้วก็ฟังสารข่าวสารธรรมกันต่อไปนะ มาฟังพระไตรปิฎกกันก่อนนะ ในช่วงอุณหภูมิ4องศาเซลเซียสนะ 7.5 องศาเซลเซียสอย่างเงี้ยเป็นต้นเมื่อวาน4องศาเซลเซียสวันนี้ 7.5 องศาเซลเซียสนะมันก็จะเป็นช่วงที่แบบโต้ลมหนาวอยู่นี่นะ วันนี้ 7.5 องศาเซลเซียสช่วง 5:09 น.นะ ก็น่าจะได้ฟังธรรมะ เล่มที่20ข้อที่474หัตถกสูตรนะจะเข้ากับบรรยากาศดีมากนะ เอามาฟังดูนะเข้ากับบรรยากาศอย่างไรมาฟังดูกันนะ หัตถกสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่บนที่ลาดใบไม้ในศีสปาวัน ข้างทางโค นาใกล้เมืองอารวี ทั้งนั้นแลหัตถกกุมารชาวเมืองอารวีเที่ยวเดินพักผ่อนอยู่ เมื่อกำลังเดินพักผ่อน ได้เห็นพระผู้มีพระภาคประทับนั่ง อยู่บนที่ลาด ใบไม้ในป่าสีสปาวันข้างทางโค ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ พระองค์ทรงเป็นสุขดีหรือว่างั้นนะยังเป็นสุขดีหรือว่างั้นนะ ถามพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูกระกุมารฉันอยู่เป็นสุขดีก็ฉันแหละเป็นคนหนึ่งในจำนวนคนที่เป็นสุขในโลกว่างั้นนะโอ้โห นะ หัตถกะกุมารว่าไงนะหัตถกะใช่ไหม หัตถกะ หัตถกะกุมารก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราตรีฤดูเหมันคือฤดูหนาว กลางคืนฤดูหนาวเยือกเย็นนะ ระหว่าง8วันเป็นสมัยหิมะตกนะว่างั้นนะหิมะตกของเราเนี่ยหิมะไม่ถึงกับตกหรอกนะ มีน้ำหยดหน่อยนึงนะของเรา นะของเรายังไม่ถึงหิมะตกนะเราต้องบอกฤดูราตรีฤดูเหมันเยือกเย็น ระหว่าง8วันเป็นสมัยน้ำหยด <laughs> น้ำตกน้ำหยด <laughs> หิมะไม่ถึงกับตกนะของเรา4องศากับ 7.5 องศาเมื่อวาน4องศาวันนี้ 7.5 องศาเซลเซียส นะเป็นสมัย ของพระพุทธเจ้าเป็นสมัยหิมะตกของพระพุทธเจ้าเย็นกว่าเราอีกนะเย็นกว่าเราอีกพระพุทธเจ้าอยู่ในจุดที่เย็นกว่าเราอีกถึง8วันทีเดียว นะเยือกเย็น8วันต่อกันมาแล้ว เป็นสมัยหิมะตก พื้นดินแข็งแตกระแหงโอ้โหดินนี่แข็งแตกระแหง ที่ลาดใบไม้บางนะที่ลาดนั่งที่ปูนั่งใบไม้บางๆเองนะโอ้ ใบต้นไม้ห่างปูบางแล้วไม่ใช่ว่าปูได้ทุกที่ด้วยนะห่างๆอีก <laughs> แต่พื้นหินพื้นดินกันเลยนะ ผ้ากาสายะเย็นนะงั้นผ้าห่มก็ผ้าคลองนะเย็นเลยนะผ้านุ่งผ้าจีวรนั่นแหละนะเย็นเชียว นะทั้งลมเวรัมภวาตะอันเยือกเย็นก็กำลังพัด นะ โอ้ลมที่เยือกเย็นก็กำลังพัดอยู่ไม่ใช่ลมเย็นธรรมดานะเวรัมภวาตะเวรัมก็เวรนั่นแหละนะรู้จักเวรไหม นะคือมันลมที่มันเป็นเวรเป็นภัยนะมันคล้ายๆว่า นะ ลมเนี่ยเรียกเวรัมนะก็คือเวรนั่นแหละนะ คือ เวลาเขาว่ากันนะเวรเอ้ยอะไรคล้ายๆอย่างนี้นะแต่อาจารย์ก็ไม่ ได้ขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่าเล่าให้ฟังนะ คือหมายความว่าลมเนี่ยมันก็ไม่ใช่โยมลมสบายนะลมที่มันโอ้มันทรมานนะลมมันเป็นเวรนะ ลมทรมานเลยเนี่ย เวรัมภวาตะ <laughs> ลมที่โอ้นะที่เขาว่ากันมันทรมานนะเป็นเวรเลยนะ อันเยือกเย็นกำลังพัดอยู่นะ ก็และลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอย่างนี้ว่าอย่างนั้นกุมารฉันเป็นสุขดีท่านก็ว่างั้นนะขนาดว่าอากาศเยือกเย็นขนาดนั้นนะพระพุทธเจ้าหิมะตกเลยนะ ตามว่ามานี่แหละหิมะก็ตกด้วยไอ้เครื่องปูลาดนะก็ บางๆห่างๆด้วยนะใบไม้ที่มาปูนะบางๆห่างๆด้วยจีวรก็เย็นเชียว ผ้ากาสายะไม่มีถุงน้ำร้อนเหมือนเราด้วยนะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มีถุงน้ำร้อนแบบเรานะ <laughs> ไม่มีถุงน้ำร้อนแบบเรา <laughs> เรายังมีถุงน้ำร้อนนั่นนี่ <laughs> อุ่นสบาย <laughs> เรามีถุงน้ำร้อนอุ่นสบายพระเจ้าไม่มีถุงน้ำร้อนเหมือนเราด้วยนะโอ้ แล้วเป็นไง โอ้ท่านก็ไม่มีถุงน้ำร้อนด้วยนะของเรายังมีถุงน้ำร้อนเขายังชั่วหน่อยนะโอ้ลมก็ยังพัดอีกต่างหากของเราก็ไม่ค่อยพัดเท่าไหร่หรอกลมก็ยังสงบสงบอยู่เล็กน้อยเล็กน้อยลมพัดเล็กน้อย นะ มันเหมือนไม่ลำบากกับเราจะไปลำบากอะไรเนาะ <laughs> เสื้อกันหนาวก็มีใจก็ไร้ทุกข์สมดุลร้อนเย็นก็ได้ ความดีงามก็ภาคเพียรทำ นะ แถมมีกระเป๋าน้ำร้อน นี่มือพี่น้องมือนะอันนี้กระเป๋าน้ำร้อนเขาชนิดว่าแบบนี้ได้ เขาเสียบน้ำร้อนแล้วอุ่นในวัง สบายเลยอาจารย์เทศได้ทุกวันเลยกี่องศาก็เทศได้ทุกวันแหละ จะกี่องศาจะก็เทศได้ทุกวันแล้ววะนะ บรรยายธรรมได้ทุกวัน พี่น้องมานั่งฟังธรรมได้ทุกวันเนาะมีเหมือนกันนี่มีเหมือนกันเนี่ยนะโอ้เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ไหนไหนไหนอ่ะโอ้มีเหมือนกันเลย โอ้ยไม่น่าแล้วไม่ได้กลัวความหนาวเลยเนาะไม่กลัวอะไรละ แต่แม้ไม่มีเราก็พออยู่ได้นะมีก็สบายมันก็ลดความลำบากไปอีกนะอยู่สบายสบายอุ่นสบาย อาจารย์บรรยายธรรมสบายๆทุกวันแหละนะ วันไหนหนาวมากๆก็คลุมหัวเข้าไปหน่อย นะเอาหมวกใส่เข้าไปหน่อยไม่หนาวมากเท่าไหร่ก็เปิดไปสบายๆ นะ มาดูต่อนะมาดูต่อ นะ ก็นั่นแหละพระผู้มีพระภาคได้ตรัสอย่างนี้ว่าอย่างนั้นกุมารฉันเป็นสุขดีนะพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในที่ที่ลำบากกว่าเราอีกนะท่านบอกฉันเป็นสุขดีนะเปรียบเทียบกับเราแล้วเรายังสบายกว่าเยอะเลยนะ พระพุทธเจ้าบอกฉันเป็นสุขดีว่างั้นนะก็แหละฉันเป็นคนหนึ่งในจำนวนคนที่อยู่เป็นสุขในโลกพระพุทธเจ้าก็ว่างั้น แล้วตรัสต่อไปว่าดูกระกุมาร ถ้าเช่นนั้นฉันจักย้อนถามท่านในข้อนี้ท่านพึงพยากรณ์ปัญหานั้น นะพยากรณ์แปลว่าอธิบายฉันจะถามท่านนะว่างั้นนะ ท่านพึงพยากรณ์คืออธิบายปัญหานั้น ตามที่ท่านชอบใจนะ ดูกระกุมารคืออธิบายตามที่ชอบใจตามที่เข้าใจนั่นแหละ ดูกระกุมารท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีในโลกนี้พึงมีเรือนยอดที่เขาฉาบทาทั้งภายในภายนอกลมพัดเข้าไม่ได้ เรียกว่าโอ้อยู่ในบ้านอยู่ในคฤหาสน์เลยแหละอยู่ในเรือนยอดที่เขาฉาบทาทั้งภายในภายนอกลมพัดเข้าไม่ได้นะไม่ใช่ศาลาอย่างเรานะ อย่างเราในศาลาลมพัดเข้าได้ เราในศาลาลมพัดเข้าได้ส่วนคฤหบดีเนี่ยลมพัดเข้าไม่ได้เลยนะอยู่ในโอ้โหที่พักที่ลมพัดเข้าไม่ได้มีบานประตูมิดชิดโอ้ยก็อุ่นสบายเท่านั้นเองนะ มีหน้าต่างปิดสนิทงานหน้าต่างก็ปิดสนิทเลยในเรือนยอดนั้น พึงมีบัลลังก์โอ้ซึ่งลาดด้วยผ้าลาดมีขนยาวลาดด้วยเครื่องลาดขาวทอด้วยขนสัตว์ยาวลาดด้วยเครื่องลาดขาวด้วยดอกไม้ลาดด้วยเครื่องลาดชั้นสูงคือหนังชมด ข้างบนมีเพดานมีหมอนสีแดงก็เรียกว่ามีเครื่องประดับประดา เครื่องอยู่อาศัยเครื่องประดับประดาโอ้ยสวยสดงดงาม นะโดดเด่นตะงานตา เรียกว่าตะงาน นะงามตาอะไรเงี้ยนะ ตะงานงามตา วางไว้ทั้งสองข้างเครื่องประดับเพียบ ตามประทีปน้ำมันไว้สว่างไสว ประชาบดีสี่นางบำรุงบำเรอด้วยวิธีที่น่าชอบอกชอบใจอย่างนั้นนะโอ้โหมีคน น่าเอาอกเอาใจคอยดูแล นะ <coughs> ดูกระกุมารท่านจะสำคัญข้อความนั้นเป็นไฉน คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้น อยู่เป็นสุขหรือหาไม่ว่างั้นสุขอยู่ไหมเป็นสุขหรือหาไม่ หรือท่านมีความคิดเห็นเป็นไฉนในเรื่องนี้นะหัตถกกุมารตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นพึงอยู่เป็นสุข นะเขาและเขาเป็นคนหนึ่งในจำนวนคนที่อยู่เป็นสุขในโลกว่างั้นนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูกระกุมาร ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีพึงเกิดความเร่าร้อน ที่เป็นไปทางกายหรือจิตซึ่งเกิดแต่ราคะอันเป็นเหตุทำให้ผู้ที่ถูกมันเผาอยู่เป็นทุกข์มิใช่หรือว่างั้นนะ หัตถกกุมารตอบว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้าว่างั้นนะเนี่ย พระเจ้าก็ถามว่าแล้วเนี่ย ที่อยู่อย่างนั้นน่ะที่ว่าอยู่เป็นสุขอย่างนั้นน่ะจะถูก เผารนเร่าร้อนทุกข์ทรมานด้วยทางกายทางจิตด้วยราคะบ้างหรือเปล่านะที่มันเผารน อยากเสพอย่างงู้นอย่างนี้นะไม่ได้ก็ทุกข์ใจนะ อยากก็เป็นทุกข์เสียเรี่ยวเสียแรงไปเสพก็เป็นทุกข์แล้วเกิดภัยต่อมาอีกก็เป็นทุกข์นะมันหมดไปก็อยากได้ใหม่อีกก็ทุกข์ใหม่อีกกลัวมันจะหมดไปกลัวจะไม่ได้มาโอ้ใจก็เป็นทุกข์กายก็จะต้องเจ็บป่วยนะใช้เรี่ยวใช้แรงไปเสพกายก็เจ็บป่วยอีกหมดเรี่ยวหมดแรงเจ็บป่วยอีกนะกลัวจะไม่ได้ดังใจหมายก็ พลังชีวิตก็ไปดันเอาทุกข์ใจนั้นออก นะสร้างความทุกข์ใจขึ้นมาแล้วไปดันเอาทุกข์ใจออกอีกหมดพลังเลยร่างกายป่วยได้ทุกโรคเลย นะอยากได้มากๆก็ทำไม่ดีในทุกเรื่องได้ด้วย โอ้ก็ทุกข์ทรมาน เป็นวิบากร้าย ไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยก็เป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์แหละ นะเนี่ย แต่พระเจ้าจึงตรัสว่าดูกรกุมาร ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีพึงเกิดความเร่าร้อนที่เป็นไปทางกายหรือทางจิตซึ่งเกิดแต่ราคะอันเป็นเหตุทำให้ผู้ที่ถูกมันเผาอยู่เป็นทุกข์มิใช่หรือว่างั้นก็ต้องทุกข์เพราะราคะนะ ราคะ มีทุกข์ ทั้งทาง และกายก็ต้องไปโอ้โหใช้พลังไปเสพไปแสวงหาไปเสพ จิตก็กลัวจะไม่ได้ดังใจหมายก็ทุกข์ได้ก็กลัวจะหมดไปก็ทุกข์ทุกข์ทั้งนั้นแหละ แล้วก็เกิดทุกข์กายเกิดเรื่องร้ายซ้อนเข้ามา หัตถกกุมารก็ตอบว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสดูกรกุมาร คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นถูกความเร่าร้อนอันเกิดแต่ราคะใดแผดเผาอยู่ จึงอยู่เป็นทุกข์ ตถาคตละได้เด็ดขาดแล้วถอนรากขึ้นแล้วทำให้เหมือนตาลยอดด้วนไม่ให้มี ไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเราจึงอยู่เป็นสุขนะ นี่แหละก็อยู่เป็นสุขสิเพราะไม่มีราคะมาทำให้ทุกข์แล้ว ไม่ต้องไปอยากเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแบบนั้นแบบนี้ แม้แต่อากาศร้อนอากาศเย็นก็ไม่กลัว นะไม่กลัวพร้อมที่เอาประโยชน์ได้หมดนะใจไม่กลัวไม่หวั่นไหวอากาศร้อนอากาศเย็นอากาศแง่ไหนเชิงไหนก็ไม่ได้มีราคะในอากาศ ที่สบายอากาศที่ไม่ทรมานไม่ลำบากอะไรไม่ติดไม่ยึดนะแบบไหนก็ได้อากาศสบายก็ได้อากาศไม่สบายก็ได้ อากาศร้อนอากาศหนาวก็ได้อากาศสบายก็สบายดีไม่มีปัญหาอากาศร้อนหนาวเกินไปก็ดีนะ พลังชีวิตได้ฝึกสร้างเซลล์ให้แข็งแรงสู้ความลำบาก นะถ้ามันลำบากอะไรอะไรก็ได้ใช้วิบากด้วยดีรายหมดอีกแล้วนะโชคดีอีกแล้วรายหมดอีกแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็ดีทั้งนั้นนะแล้วก็ปรับสมดุลร้อนเย็นเป็นด้วยก็สบายไม่มีปัญหา นะอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรือแม้แต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอื่นๆก็ไม่ได้อยากไปเสพสุขลวงทุกข์จริงใดๆสุขปลอมที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราของเราด้วยไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีด้วย นะก็ไม่ได้อยากไปได้สุขปลอมทุกข์จริงนั้นก็สบายผ่องใสไร้กังวลอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้ยมีความสุขไม่ติดยึดในสิ่งใดๆ นะอะไรที่เป็นประโยชน์อาศัยได้ก็อาศัย อาศัยไม่ได้ก็วาง ยินดีในการปล่อยวางยินดีในการใช้วิบาก ยินดีที่จะได้โชคดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่มีความทุกข์ความลำบากใดๆในจิตวิญญาณนะเอาประโยชน์ได้ในทุกสถานการณ์ เราจึงอยู่เป็นสุขนี่อธิบายอาจารย์ขยายรายละเอียดว่าเราจึงอยู่เป็นสุข ดูกระกุมารท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นพึงเกิดความเร่าร้อนที่เป็นไปทางกายหรือทางจิต ซึ่งเกิดแต่โทสะ ซึ่งเกิดแต่โมหะอันเป็นเหตุทำให้ผู้ที่ถูกมันเผาอยู่เป็นทุกข์มิใช่หรือนะอย่างนั้นพระเจ้าข้าว่างั้นนะหัตถกะกุมาร ดูกระกุมาร คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นถูกความเร่าร้อนอันเกิดแต่โทสะ เกิดแต่โมหะใดแผดเผาอยู่ จึงอยู่เป็นทุกข์โทสะโมหะนั้นนะความโกรธความหลง โทสะโมหะความโกรธความหลงนั้นตถาคตละได้เด็ดขาดแล้ว ถอนรากขึ้นแล้วทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเราจึงอยู่เป็นสุขเหมือนกันนะ ดูกระ พราหมณ์ผู้ดับสนิทได้แล้วนะพระเจ้าตรัสว่า พราหมณ์ผู้ดับสนิทได้แล้วดับกิเลสดับกิเลสได้แล้วนะ พราหมณ์ผู้ดับกิเลสได้แล้วนี่ราคะโทสะโมหะดับได้หมดแล้วนะอยู่สบายทุกเมื่อแล้วนะเห็นไหมอยู่สบายทุกเมื่อแล้วก็ จิตวิญญาณก็เป็นสุขในทุกสถานการณ์ จิตวิญญาณเป็นทุกข์เป็นสุขในทุกสถานการณ์อยู่สบายทุกเมื่อแล้วนะจิตวิญญาณก็เป็นสุขในทุกสถานการณ์ก็ดับทุกข์ทั้งแผ่นดินเหลือแต่ทุกข์ปลายเล็บก็ไม่ทรมาน แม้จะมีความลำบากกายลำบากเหตุการณ์แง่นั้นเชิงนี้ก็ เท่ากับปลายเล็บ นะไม่ทรมาน <coughs> ไม่ทรมานมาก พอดับทุกข์ใจเป็นทุกข์ทั้งแผ่นดินได้แล้ว แต่ก็ได้สุขทั้งแผ่นดิน และบางคราวก็ไม่มีทุกข์กายไม่มีเรื่องร้ายด้วยก็ยิ่งสบายบางคราวก็มีทุกข์กายเรื่องร้ายบ้างแต่ก็จะไม่ทุกข์แรงเพราะไม่มีทุกข์ใจกับ ไม่มีทุกข์ใจอันเป็นทุกข์ทั้งแผ่นดินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะมีแต่ทุกข์ปลายเล็บเท่านั้น เนี่ยพราหมณ์ผู้ดับกิเลสได้แล้วอยู่สบายทุกเมื่อและดับทุกข์ใจได้ ดับความยึดมั่นถือมั่นความอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้ อยู่สบายทุกเมื่อและ ผู้ใดไม่ติดอยู่ในกามผู้นั้นเป็นผู้เยือกเย็นหมดอุปธิ หมดกิเลสทั้งหมดทั้งปวง ตัดธรรมชาติเครื่องมาข้องเสียทุกอย่างนะธรรมชาติของกิเลสนั่นแหละ ก็ตัดธรรมชาติของกิเลสได้ตัดธรรมชาติธรรมดาทั่วไปที่เป็นโทษเป็นภัยได้ก็เลือกเอาแต่ธรรมชาติที่เป็นประโยชน์นะธรรมชาติทั่วๆไปดินน้ำลมไฟนี่ก็เลือกเอาประโยชน์ได้ เขามีทั้งประโยชน์และโทษ เรามีปัญญาก็เลือกเอาที่เป็นประโยชน์ตัดตัวที่เป็นโทษไป ส่วนธรรมชาติของกิเลสเป็นโทษอยู่แล้วตัดไปให้หมด มาเอาธรรมชาติของพุทธะซึ่งพ้นทุกข์ เราตัดธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติของกิเลสหรือธรรมชาติที่เป็นโทษเป็นภัยใดๆออกนะเลือกเอาแต่ธรรมชาติที่เป็นประโยชน์ นะได้ก็สบายนะ ตัดธรรมชาติเครื่องมาข้องเสียทุกอย่างปราบปรามความกระวนกระวายในหทัยได้นะในจิตใจได้เข้าไปสงบแล้วถึงความสงบใจอยู่สบายพระเจ้าว่างั้นนะถ้าใครสงบใจแล้วก็อยู่สบายนี่แหละเป็นผู้ที่สุขสบายเป็นเช่นนี้นะที่พระเจ้าตรัสไว้ นะโอเคนะเอาลองไปปฏิบัตินะยิ่งอากาศเย็นอย่างนี้ปฏิบัติดีนะอากาศร้อนอากาศเย็นก็อยู่สบายนะสงบใจอยู่สบายเอาประโยชน์ได้ในทุกสถานการณ์ยินดีได้ในทุกสถานการณ์อยู่สบายนะ อ้าวมาดูข่าวคราวต่างๆบ้างนะ วันนี้ข่าวคราวเป็นอย่างไรกันบ้างนะ